สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับเจมอีกแล้วนะคะ วันนี้นะเจมจะพาออกไปเก็บนะคะใบแดนไลออนนะคะ หรือว่าต้นฟันสิงโตนะคะ ทุกคนเอามาทำยาเนาะก็คือก่อนหน้านี้นะคะเจมได้ทำคลิปเนาะอธิบายสรรพคุณนะคะของต้นฟันสิงโตไว้นะคะ สามารถเข้าไปดูได้นะที่คลิปเก่าที่เจมทำไว้นะคะเนาะแล้วก็วันนี้นะเจมจะพาไปเก็บนะคะมาทำยาเนาะแล้วก็บางส่วนนะคะเจมก็จะเอามาแกงด้วยนะคะทุกคนนอกจากจะเอามาทำยานะคะ เรายังเอามาทำอาหารได้ด้วยนะคะ ทุกคนเดี๋ยววันนี้ก็แวะมา อัปเดตนะคะ ดูต้นผักนะคะ วันนี้ก็เจมเริ่มย้ายเขาออกมาไว้ข้างนอกนะคะ ก็คืออันนี้เป็นห้องเป็นห้องที่อยู่ด้านนอกนะคะ มันเป็นห้องกระจกเนาะเจมก็เลยคิดว่าน่าจะย้ายเขาออกมาเนาะเวลาแบบว่ามีแสงแดดอะไรเงี้ยเขาจะได้รับแสงให้เต็มที่นะคะ แต่ว่าตอนกลางคืนอากาศมันก็จะแบบเย็นๆหน่อยเนาะเจมก็ เปิดเครื่องทำความร้อนให้เขาเนาะ โตแล้วนะคะ ประมาณน่าจะประมาณเดือนหน้าแหละเจมถึงจะเอาเขาไปปลูกข้างนอกนะคะ ทุกคน ปะเดี๋ยวเราไปเก็บต้นฟันสิงโตกันเลยค่ะ วันนี้อากาศไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะคะ ทุกคนแบบมันลมเนาะลมแล้วก็ไม่ค่อยมีแดดนะคะ เหมือนฝนจะตก เดี๋ยวให้ดูนี่ ต้นแอปเปิล เห็นไหมอ่ะ เขากำลังไอเนี่ยกำลังเริ่มเริ่มผลิใบแล้วนะคะ พวกแอปเปิลต้นเชอร์รี่นะ เดี๋ยวให้ดูใกล้ๆดู อันนี้ต้นเชอร์รี่นะคะ ก็กำลังใบกำลังแบบผลิใบแล้วนะคะ เดี๋ยวเจมจะกลับกล้องให้ดูนะ ดูถึงความแตกต่างนะคะ เมื่ออาทิตย์สองอาทิตย์ที่แล้วมั้งที่เจมถ่ายให้ดูเป็นบรรยากาศรอบๆบ้านนะคะ ซึ่งตอนนี้ก็ ก็ต่างเยอะมากนะคะ เพราะว่าพวกใบไม้อะไรอย่างเงี้ยเริ่มเริ่มจะผลิแล้วนะคะ ก็แบบมองแบบต่างมากนะ เดี๋ยวเจมกลับกล้องให้ดูนะคะ นี่นะคะทุกคน ก็พวกหญ้าพวกใบไม้ยอดแอปเปิลอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็เขาก็เริ่มจะแบบผลิใบออกมาแล้วนะคะ ดู เห็นไหมกล้องมันไม่ค่อยโฟกัสนะคะ อันนั้นคือเป็นแปลงบลูเบอรี่นะคะ ที่เจมเคยทำคลิปไปเนาะที่เจมไปหว่านปุ๋ยนะคะ ตอนนี้ก็เริ่มเขียวและเดือนหน้าน่าจะเริ่มแบบว่าออกลูกแล้วนะคะ อันนี้ก็ เป็นดอกไม้ อันนี้ก็เป็นรับปะแบรี่นะคะ เป็นแบรี่นะคะ เห็นปะ เอาไว้ทำเค้กอะไรเงี้ย อันนี้ก็จะเป็นเชอร์รี่ เชอร์รี่ก็เริ่มแบบว่าผลิใบออกมาแล้วนะ ปะ เห็นไหม นี่เขียวๆนี่นะคะ ก็คือต้นแดนไลออนนะคะ หรือว่าต้นฟันสิงโตนะคะ ทุกคนตอนนี้เขายังไม่ค่อย งามเท่าไหร่นะคะ ยังไม่ค่อยงาม แต่ว่าเจมก็จะเก็บไปก่อนนะคะ อันนี้ก็คือ เป็นเป็นบริเวณในบ้านนะคะ เราสามารถเก็บได้นะคะ ทุกคนเพราะว่าสะอาดเนาะไม่มีแบบว่าน้องหมาหรือว่าอะไรมาฉี่ใส่นะคะ อันนี้เป็นบริเวณในบ้านดูเยอะเลย ไปเดี๋ยวเราจะไปเก็บต้นฟันสิงโตกันค่ะ โอเคทุกคนเดี๋ยวเราจะมาเริ่มเก็บนะคะทำไมเจมถึง รีบมาเก็บตรงนี้นะคะเพราะว่าเดี๋ยวอีกสักพักหนึ่งนะคะเจมจะตัดหญ้าก็คือจะตัดบริเวณตรงนี้นะคะทิ้งไปหมดเลยเนาะเจมก็เลยมาเก็บเอาไว้ไปทำยานะคะแล้วก็จะไปแกงไว้ก่อนนะคะ ก่อนที่เราจะตัดหญ้าก่อนจะตัดต้นมันทิ้งนะคะทุกคน เพราะว่าอีกสักพักอ่ะเขาจะมีดอกนะคะแล้วแบบว่าดอกเขาก็จะแบบปลิวไปอ่ะเป็นละอองอะนะคะแล้วก็ปีหน้าเขาก็จะเกิดแบบเยอะมากนะทุกคนซึ่งคนที่ฟินแลนด์อ่ะหรือว่าสามีเจมเนี่ยนะเขาก็จะคิดว่าต้นตัวนี้นะคะมันเป็นแบบว่า เป็นหญ้าเป็นเอ่อพวกวัชพืชอะไรประมาณนี้นะคะมันแบบว่าดูไม่สวยอะไรเงี้ยเขาก็จะตัดทิ้งนะคะเจมก็เลยรีบมารีบมาเก็บก่อนนะคะ มาเก็บแล้วก็จะเอาไปหั่นแล้วก็เอาไปอบทำยา เอาไว้กลับไปให้ญาติๆนะคะที่เป็นโรคเบาหวานที่ประเทศไทยนะคะทุกคน เก็บกันเลย เดี๋ยวระหว่างเก็บนะเจมจะเล่าเรื่องไวรัสโคโรนาให้ฟังนะคะทุกคนซึ่งเจมก็ตามข่าวที่ไทยทุกวันเลยนะก็คือตอนเนี้ยที่ประเทศไทยเราอ่ะสามารถที่จะแบบควบคุมได้แล้วใช่ไหมแต่ว่าที่ฟินแลนด์นะนะคะ ก็คือยังควบคุมไม่ได้นะคะทุกคน ก็คือว่าอ่าตอนนี้ยังมียอดผู้ติดเชื้อเพิ่มขึ้นทุกวันนะวันละหกสิบ เจ็ดสิบวันละร้อยอะไรเงี้ยทุกวันนะคะแต่ว่า ทางรัฐบาลฟินแลนด์เนาะก็คือได้ประชุมนะคะแล้วก็ มีมตินะว่าจะเปิดโรงเรียนทุกคนก็คือจะเปิดโรงเรียนนะคะเปิดโรงเรียนให้เด็กเนาะไปโรงเรียนวันที่สิบสี่หรือสิบห้าแหละจะไม่จะไม่แน่ใจนะที่ที่จะถึงนี้นะคะ ก็ให้ไปโรงเรียนนะคะซึ่งทีเนี้ยอ่า อ่าพวกพ่อแม่หรือว่าเป็นผู้ปกครองหลายๆคนอะไรเงี้ยเขาก็กังวลนะคะแบบว่ากลัวว่าไวรัสนะคะจะกลับมาระบาดอีกอะไรอย่างเงี้ยเนาะ ก็แบบว่าก็ความคิดขัดแย้งกันนะคะต่างคนต่างคิดเนาะซึ่งตัวเจมเองอ่ะเจมก็คิดว่าแบบกลัวมันจะกลับมาระบาดอีกนะทุกคนซึ่งตอนนี้มันยังแบบ ควบคุมไม่ได้นะเหมือนประเทศไทยเราเนาะถ้ามันแบบ ควบคุมได้เหมือนที่ไทยเราอ่ะก็สมควรที่จะเปิดหรอกแต่ว่าตอนนี้คือมันยังแบบว่า มียอดผู้ติดเชื้อเพิ่มขึ้นแล้วก็เสียชีวิตทุกวันนะคะผู้ติดเชื้อตอนนี้น่าจะประมาณ หกพัน คนแล้วนะ หกพัน แล้วก็เสียชีวิตประมาณสองร้อยห้าสิบกว่าคนประมาณนี้แหละ นะคะนั่นแหละเจมก็ดูข่าวก็ กลัวมาก ก็เลยไม่ไม่ค่อยได้ออกไปไหนนะคะซึ่งตอนนี้เรียนเจมก็เรียนออนไลน์ที่บ้านนะ มาเดี๋ยวเรารีบเก็บกัน อากาศค่อนข้างเย็นนะคะวันนี้ ก็จะเป็น เป็นแบบนี้นะคะ แต่ถ้าเขามีดอกนะทุกคนดอกเขาก็จะเป็นสีเหลืองสวยมากเลยนะคะเดี๋ยวถ้าเขาออกดอกแล้วเดี๋ยวเจมจะถ่ายคลิปให้ดูอีกรอบนึงแต่ว่าตอนนี้เดี๋ยวเจมเก็บใบมันก่อน เก็บใบมันเอาไปทำยา เดี๋ยวรีบเก็บกันเลย ต้นเขายังเล็กๆอยู่เลยนะ สำหรับใครที่เข้ามาดูคลิปนะคะ แล้วอยู่ประเทศไทยเนาะอยากได้ ต้นฟันสิงโตเนี่ยนะคะ เดี๋ยวถ้า ถ้าช่วงไหนเจมกลับประเทศไทยนะ เจมเอากลับไปเดี๋ยวเจมจะแบ่งไปให้นะคะสำหรับใครที่อยากได้ก็ก็เม้นไว้ใต้คลิปได้นะคะทุกคน เดี๋ยวเจมจะส่งไปให้นะคะ แต่ว่าเจมยังไม่แน่ใจนะว่าช่วงไหนเจมจะได้กลับไทยนะ อาจจะแบบว่าเป็นช่วงปีใหม่ปีหน้านะคะ เดี๋ยวต้องรอดูสถานการณ์อีกทีนึงนะว่าฟินแลนด์จะเปิดให้มีเที่ยวบินไปประเทศไทยได้เมื่อไหร่นะคะ รสชาติของอต้น ฟันสิงโตเนี่ยนะคะเขาก็จะออกรสชาติแบบขมนิดหน่อยนะคะซึ่งซึ่งคนไทยที่อยู่ที่ต่างประเทศอะหรือว่าอยู่แถวทางยุโรปเนี่ยนะคะเขาก็จะนิยมเหมือนเอาใบมันแบบเนี้ยแบบที่เราเก็บเนี่ยนะคะเอาไปต้มแล้วก็เอาไปทำแกงเหมือนคล้ายๆเป็นแกงขี้เหล็กอะไรอย่างเงี้ยอร่อยเลยนะคะวันนี้เจมก็จะเอาไปแกงเหมือนกันนะคะจะเอาไปแกงขี้เหล็กแบบว่าใส่แคบหมูอะไรอย่างเงี้ย เก็บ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  สวยมาก อันนี้เขาจะมีไม่นานนะทุกคนประมาณเดือนหน้าเนี่ยเขาก็จะเริ่มแบบว่าตายหมดแล้วนะ ถึงประมาณเดือนหน้านะคะประมาณเดือนหน้าเขาก็จะเริ่มออกดอกแล้วต้นเขาก็จะเริ่มตายนะคะ